โอ้โหทางทางทาง ว้าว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 
เนี่ยทางเข้าบ้านหมู่บ้านกูเป็นอย่างเงี้ย
จริงอ่ะ
ล้อเล่นเขาพัฒนาแล้วเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้แหละ
ถนน ถนนนี้กลับบ้านหนทางที่ผ่านจะไปบ้านของเรา
ไส้ไหลแล้วตอนเนี้ยล้อพังแน่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ยางแตกซะก่อนแล้วกัน
ของเราโฟร์วิวน่าจะไม่เป็นไรหรอก
ยางแตกไม่เกี่ยวกับโฟร์วิวนะครับ จะกี่วิวก็ยางก็แตกได้
ถนนนี้กลับบ้าน
มีไดโนเสาร์
เป็นรอยขาไดโนเสาร์
เฮ้ยจริงดิ
ข้างบนอ่ะมึงไม่ทำกันบ้านไง
ไม่รู้
ไม่รอยขาไดโนเสาร์เลยจริง
เออกูก็ทำได้
ใช่ ตอนก่อนที่ปูนจะแห้งอ่ะมันก็ปั๊มไว้ก่อนไงเราพร้อมที่จะออกเดินทางไป The Wave กันแล้ว นี่คือใบอนุญาตไปเที่ยว The Wave กัน เพราะถ้ามีใบนี้เขาห้ามเข้าเขาให้เข้าไปเที่ยว The Wave แค่วันละประมาณหกสิบคนเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบเป็นหินที่มันอ่อนคนไปเที่ยวเยอะ หินมันจะสึกกร่อนมันมีการจับฉลากกันใครที่โชคดีก็จะได้ไป เราเป็นหนึ่งที่ผู้โชคดีใช่ไหม โชคดีหรือโชคร้าย ระยะทางในการเดินวันนี้คือ หกจุดสี่ ไมล์ ก็ประมาณ สิบ กิโลไปกลับ เราจะขึ้นไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติสร้างสรรค์ป๊อกป๊อกกี้
กระเป๋าน้ำเงินน่ะแล้วดูชุดถุงน่องอีกอะไรอีก
ไม่ใส่ส้นสูงมาก็บุญแล้วถ้าเกิดเธอใส่ส้นสูงมาเธอไม่ต้องมีใบ permit เลยเขาให้เธอเข้าเลยเพราะถือว่าเธอแบบสุดยอด Advance permit for coyote but not required นี่ไงนี่ไง permit เราอยู่นี่นี่เห็นไหมอยู่นี่ครับ permit เราถึงจะไปได้นี่เออเดี๋ยวก่อนเราควรจะเดินกันเป็นกลุ่มเพราะเดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่เขาเขาดูป้ายมันจะมีป้ายอยู่คนเดียวเดินระยะใกล้ๆกันไป
ว่าหันหน้าหันหลังมองให้เห็นกัน
ใช่เอาให้เห็นกันเออให้เห็นกันโอเค เริ่มขึ้นเขาแล้วตอนนี้ ทางมาโหดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ถึงไหนเลยนะคะยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ของ trail เลยค่ะวันนี้
ยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยบอก
จริงที่เดินมาไม่นับเป็น trail นะคะตะกี้
เพิ่งเริ่ม
ทางขึ้นค่ะ
โอ้ย ไหนชิบหาย
บอกแล้วอย่าพูดเยอะ
บอกแล้วอย่าถาม ถามแล้วก็พูดสิ
จะยังคงเดินทางต่อไป แม้ไม่รู้ทิศทาง ฉันเดินทาง
เฮ้ยสวยมากเลยหินมันสวย นี่เป็นภูเขาหินชั้นสวยมากเลย โอ้เวิงว้าง เวิงว้างเหมือนหลงทางกลางป่า ยืน มองฟ้าไร้ดาว
ยืนมองฟ้า ไร้
เหนื่อยแล้วเว้ย ดูวิวก่อนนะ ให้ดูวิวก่อน สวยแค่ไหน ไป เดินทางต่ออีกไกล นี่ยังไม่ถึงไมล์เลย นี่มองไกลๆนู่นเห็นไหมเป็นเหมือนบ้านคนเอสกิโมอ่ะเขาเรียกอะไรดีล่ะอิกลูเออหรือเหมือนจอมปลวก จอมปลวกใหญ่ขนาดนี้แกคิดดูมันกินบ้านแม่งเป็นร้อยหลัง
กินคนเลยแหละ นางพญาก็ตัวเท่าช้างอ่ะ
ออกลูกมาตัวเท่าหมา
ก็เช้าวันนี้นั่งผูกเชือกรองเท้าทำไมฉันคิดถึงเรื่องระหว่างเราคิดถึงวันที่ผ่าน ของฉันและเธอ
บันไดแบบเป็นธรรมชาติเลยอ่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มากเลย แม้แต่บันไดยังแบบเป็นธรรมชาติเลย นี่เป็นดอกไม้ทะเลทราย ดอกอะไรก็ไม่รู้ พลังงานอาหารเช้าหมดแล้ว
ได้ยินไหมพวกเขา ร้องเพลง นั่นคือเสียงหัวใจ ฉันเอง บอกว่ายัง เหมือนเดิม
นี่ดูด้านหลังสวยมาก โอ้โห โคตรสวยเลยอ่ะ
สวยมาก
ดูดิ
ผ่านน้ำนี่นะขอรองเท้าถุงเท้าด้วยเด้อ
ต้องเดินผ่านน้ำเหรอ
โอ้เหมือน เหมือนไม่ใช่ของจริงเลยอ่ะ สวยจังเลย
น่าจะจีน เปลี่ยนชุดเลยอ่ะ
พวกเราไม่ได้เอาชุดเลยมา
ชุดชุดไม่พิงเลย
แก้ผ้าไง
เออแก้ผ้ามา
เออแก้ผ้าสิ
แต่งถ่ายรูปให้ก่อน
อยู่ในเฟรมป่ะไม่อยู่ใช่ไหม เอาหาย โคตรสวยเลยอ่ะ เหนือคำบรรยาย นี่คือมันหินทราย มันคือหินทรายแล้วเป็นชั้นๆสีๆมีขาวมีเหลืองมีแดง เอามือขูดขูดทรายก็หลุดเนอะ
ต้องถ่ายเข้าไปถึงจะสวยแต่มันย้อนแสงอยู่ตอนนี้
เดินอยู่บนทางสายเปลี่ยว มีเราผู้เดียว ว้าเหว คืนค่ำน้ำค้างพรางแสงจันทร์กระจ่างเห็นดาวลอยห่างหนทางอีกไกล อยากได้เธอเดิน เป็นเพื่อน
นี่อันนี้บูชายันแล้วแกเอาผ้าสามสีสามศอกมา
พระธาตุหมูเต่า
เหมือนพระปฐมเจดีย์นะพี่ว่าเหมือนพระปฐมเจดีย์
ให้เอฟนำทางเลย
จะถ่ายดีไหมล่ะ
เธอไหวเปล่าเรา
สบาย
ถ้ายุงกัดขาเราอย่าไปตี
ระวังนะคะ เตือนคนอื่นเขาว่าระวังนะคะตัวเองอะ เตือนคนอื่นไม่ขาดคำล้มแพรด
ปรากฏว่ากล้องหงายพัดลมเอง กล้องหงายเลย
ให้ทุกแก่ท่านใช่ไหม จะต้องถ่ายวีดีโอแกดูสิแกจะลงได้ไหมเลียงผา โอ้นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่ ใบมันหงิกๆแล้วก็มีลูกสีแดงๆ
โอ้ยพี่อุ้ยอย่าขึ้นไปสูง ไหน
หนึ่งรูปได้ไหมคะ
ไกลมาก
อ๋อไม่เอามันไกลจัดเออมันไกลจัดเกลียด
หนึ่ง สอง
จะลงยังไงวะเนี่ย ขึ้นได้ลงไม่ได้ สวยมากๆเลยดูสักก่อนนี้ ว่าสวยขนาดไหน สวยจริง โอ้ธรรมชาติสร้างสรรค์ดูดิ
มาเพื่อนไทยมาร่วมน้ำใจสมานฉันท์ไทยใต้ดาบหน้าเพื่อนไทยจงมาให้พร้อมเพรียงกัน พบน้ำเราจะฝ่า พบป่าเราจะฟัน พบแม่น้ำขวางกั้น เราจะว่ายข้ามไป
เป็นไงคะ ได้รูปสวยไหม
สวย
เป็นยังไงคะทุกคนโอ้โหโคตรสวยเลยอะ คือถ่ายจากฝั่งที่เขานั่งอะลงมาข้างหน้า
ยืนให้ได้เออยืนให้ได้ยืนเลยดี ดี ดียังไม่ได้ถ่ายเลย
<laughs> อยากเห็นตอนที่กิ้งลงไปเลยอะ
โดนแน่เดี๋ยวนี้เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวโดนละเดี๋ยวโดนละเอาละเอาละลื่นละลื่นละลื่นละ
ดี โอเคหนึ่ง แล้วนะ หนึ่ง
ในภาพถ่ายวันนี้จำได้ดียังคงย้ำเตือนครั้งหนึ่ง กับเพื่อน นั้นเรามีความผูกพัน
สวยสุดนะคำบรรยาย เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวตรงนี้แหละ
กินข้าวตรงนี้แหละ
เออใช่ กินข้าวตรงนี้แหละ
กูขอมาแบบอย่างดี
<laughs> ไม่มีหกเลยใช่ไหม
ไม่มีหก
เอ้าพี่อู๊ดตั้งกล้องตรงนี้
ใช่เสียดายเนอะหลังกล้องไม่เห็นคนกำลังแก้ผ้าอยู่ตอนนี้
กินข้าวก่อนแล้วค่อยถ่าย
อืมกองทัพต้องเดินด้วยท้องอืมอร่อยว่ะอร่อยดี
อร่อยอร่อยเพื่ออร่อย
นั่งกินข้าวแล้วก็ชมวิวไปด้วยสุดยอดเลยไหมล่ะ อิ่มแล้วรอตายไปอีกมึง
ถ้าฉันลูกคุยกับเหมาเจ๋อตุง
อ๋อคุยกับหมอเจ้าตุงแล้วสามารถจะมาที่นี่ได้เหรอ คุยเสร็จปุ๊บมันเอาเครื่องบินมาถล่มเลย
ปุ๊บหายไปด้วย พี่อู๊ดดูเห็นเขาถ่ายกันอะใส่อย่างเงี้ย พูดวิ่งนะ
อ๋อโอ้แล้วกล้องแกจะวิ่งยังไงได้ล่ะ
อย่างเงี้ย ใช่ไง
มันยากสิ
เออก็ไปก็แบบกล้องหมุนตามอย่างเงี้ยมันจะหมุนตามแล้วเขาก็วิ่งเห็นเขาวิ่งวิ่งไปถึงนู่นเลยอะ
เอาไว้ตรงกลางก็ได้
ใช่
ไม่กล้องมันไปปรับไอ้นั่นใช้คอมพิวเตอร์ได้
โอ้โห
แต่แต่นี่จะเห็น
โอ้ชาวจีนมาแล้วกูคันนี้
กูวิ่งขากูก็แหลกสิ
โอ้เนี่ยอย่าวิ่งค่ะเฉยๆ งั้นจะวิ่งนะคะ ไม่แต่มันใช้มันไม่ได้พี่โอมันต้องมันกล้องมันจะไปกับเราด้วย
ไม่ใช่มันสามารถใช้คอมพิวเตอร์ยกภาพได้ใช่
อ๋อเหรอ
วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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 
อยากดูในกล้องวิดีโอไปยังไง
ผีเสื้อตัวน้อยน้อย บินล่องลอยตามพนาไพร โอบินร่อนบินเริงใจ
เดี๋ยวหล่นลงมากูจะหัวเราะให้ตาย
พี่อุ๊ดพี่อุ๊ดพี่ขา
จ๋า
ไป นี่เป็นเล็กผา
ใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจ
พี่ว่าเหมือนตัวแมงกะชอนอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝัน
เดินไป กล้องกำลังถ่ายอยู่
เดินไปเรื่อยๆ
ก็มันถึงเวลาที่ฉันจะมาทวงคืน
โอ้โห นี่เขาขี้เกียจกำลังจะลงทางลัด ไถตูดลงมาเลยอ่ะ โอ้โหดูสุดยอดเลย มันต้องถลายกันลงมาเลยอ่ะ เนาะ
น่ากลัวไปอ่ะ วิชาลูกเสือบอกว่าในตะบองเพชรมีน้ำเยอะจ้ะหิวน้ำมากินเลย
เหมือนไอ้นี่ว่าเหมือนไอ้เม่นทะเลเหมือนกันเนาะ
ตัวเลียงผา กลัว
พี่ว่าเหมือนตัวอะไรวะ
จามรีกูปีควายป่าใบซัน
ผีอะไรสักอย่างเนี่ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
นี่ไงเจอได้ตัวสองตัวเนี่ยเก้งกวาง แล้วก็มีชะนีตัวหนึ่ง
เออใช่
สัตว์ทั้งหมดเลยอ่ะ
พวกนั้นอยู่ไหนอ่ะอย่าบอกนะเรามาผิดทางอ่ะ สวยโคตร ได้เวลากลับแล้ว
เตรียมชุดเตรียมอะไรให้มันดีกว่านี้นะ
ก็คิมพูดซะแบบว่า หนักมากมันแบบร้อนมากนู่นนี่นั่นกูก็เลยไม่กล้าจะเอาชุดอะไรเวอร์วังขนมาเยอะ
ก็บอกแล้วว่าให้แบกมามาเปลี่ยน
เอาอะไรไม่เวอร์วังมาเยอะเดี๋ยวหนักอีก
จะโกรธจะเคืองกันอย่างไรให้ดีต่อกันไว้แม้เลิกกันไปจะอย่างไรก็เคยเป็นคนคุ้นเคย